หากวันนี้คุณจะเปลี่ยนชีวิต คุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ หากคุณนั้นอยู่ในสภาวะเป็นทุกข์ครับ หรือว่า suffering state ถ้าคุณนั้นอยู่ในสภาวะเป็นทุกข์มันแปลว่าอะไร เช่น ฉันรู้สึกไม่ดีพอ ฉันรู้สึกออกห่างจากเป้าหมาย ฉันรู้สึกไม่มีทรัพยากร ฉันรู้สึกไม่เติมเต็ม ฉันเครียด ฉันคิดมาก ฉันไม่ดีพอ เป็นต้นนะครับ สภาวะเป็นทุกข์นะครับ เอาง่ายๆ คิดมาก คิดวน นะ แล้วก็รู้สึกถึงความไม่แน่นอนบ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความคิดของคุณ และไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความรู้สึกของคุณ และสภาวะเป็นทุกข์นี้ไม่เคยทำให้ใครเข้าใกล้เป้าหมายด้วยพฤติกรรมที่เข้าใกล้เป้าหมายจริงๆเลยสักทีครับ หลายครั้งนะครับที่คุณคิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณนั้นรู้สึกเป็นทุกข์ คุณรู้สึกอยู่ในสภาวะเป็นทุกข์ ซึ่งแน่นอนครับว่าสภาวะนี้หยุดยั้งพฤติกรรมคุณ หรือบางคนเนี่ยทำพฤติกรรมแต่ก็สงสัยในตัวเอง ทำพฤติกรรมแต่ก็ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยครับ หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรมา ผ่านพอดแคสต์นะครับ ผ่านคลิปสั้นนะ ผ่านไลฟ์สด ผ่านสัมมนา ผ่านคอร์สออนไลน์ หรือว่าหนังสือใดๆ จงเรียนรู้และเอาไปทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โทนี่ โรบินนะครับ โค้ชด้านความสำเร็จระดับโลกครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในอาจารย์โอป้าเช่นเดียวกัน เขาบอกไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเรื่องของการคิด หรือการจัดการความคิด ที่เหลือครับ เป็นเรื่องของการลงมือทำ กุญแจคือคิดให้ถูกต้อง ด้วยโปรแกรมที่ถูกต้อง ในสภาวะที่ถูกต้องก็คือสภาวะงดงาม และลงมือทำ นั่นคือกุญแจ